รีวิวอัญมณี อี พี ที่หนึ่ง หลายๆท่านนะครับได้ติดตามเรานะครับจากรีวิวจิวเวลรี่นะครับที่เราจะมีจิวเวลรี่มาสวยๆนะครับมาให้ดูกันทุกสัปดาห์นะครับและวันนี้นะครับเรามีรายการใหม่นะครับก็ชื่อว่ารายการรีวิวอัญมณีกันบ้างนะครับก็จะเป็นการโชว์อัญมณีที่เป็นพลอยร่วงเป็นเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับให้ดูกันไปเลยนะครับว่ามีชิ้นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับซึ่งอัญมณีเหล่านี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นเรือนเป็นเครื่องประดับนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับอยากซื้อไปเก็บหรือว่าเอานำมาทำเป็นเครื่องประดับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเรามาดูกันที่ชิ้นที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับอ่ะรอบนี้นะครับจะเป็นอัญมณีประเภทอเมทิสต์ทั้งหมดนะครับอเมทิสต์นะครับอัญมณีประจำเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับซึ่งเป็นหินตระกูลควอตซ์นะครับเป็นหินตระกูลควอตซ์นะครับเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าอัญมณีสีม่วงแบบนี้เนี่ยมันก็มีหลายเฉดนะครับเขาก็มีแบบม่วงเข้มม่วงอ่อนอันนี้อันนี้เข้มๆแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เข้มแบบนี้เลยอ่อนลงมาหน่อยก็มีแบบนี้นะครับก็จะมีหลายเฉดด้วยกันนะครับซึ่งอีกก็จะพยายามนำมาให้ดูหลากหลายแบบแบบนี้เลยนะครับอ่ะวันนี้เรามาพร้อมราคากันด้วยนะครับว่ามีชิ้นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ เม็ดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับเม็ดที่หนึ่งเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้รหัสนะครับรหัส เอ เอ็ม สี่สี่หก นะครับ เอ เอ็ม สี่สี่หก เป็นอเมทิสต์นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าครับว่ารอบนี้เป็นอเมทิสต์ทั้งหมดทั้งหกเม็ดนะครับเราจะมารีวิวกันทีละหกเม็ดแบบนี้นะครับทุกๆสัปดาห์เหมือนกันเลยอ่ะอันนี้เม็ดที่หนึ่งนะครับเม็ดที่หนึ่งอเมทิสต์ขนาดเอ่ออันนี้นะครับขนาดยี่สิบมิลลิเมตรคูณสิบห้ามิลลิเมตรนะครับยี่สิบคูณสิบห้ามิลลิเมตรนะครับเม็ดนี้เป็นทรงไข่นะครับเม็ดนี้เป็นอัญมณีทรงไข่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าเม็ดนี้หน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าอเมทิสต์นะครับก็จะเป็นพลอยตระกูลควอตซ์ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับซึ่งเราสามารถหาพลอยเม็ดเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้นะครับอ่าเรามาดูอัญมณีเม็ดที่หนึ่งก่อนเลยนะครับอ่าเม็ดนี้นะครับขนาดยี่สิบคูณสิบห้ามิลลิเมตรนะครับด้านสูงนะครับก็คือสูงอยู่ที่ สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับเห็นไหมครับว่าการเจียระไนสวยงามมากแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอเมทิสต์นะครับเม็ดที่หนึ่งนะครับอเมทิสต์เม็ดขนาดนี้นะครับก็น้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับอัญมณีประเภทนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอัญมณีประเภทนี้ก็คืออเมทิสต์นะครับหรืออันนี้เรียกว่าพลอยจำปาสักนะครับพลอยจำปาสักหรืออัญมณีประเภทสีดอกตะแบกแบบนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงมั่งคั่งนะครับ เรียกถึงสติปัญญานะครับความสง่างามนะครับแล้วก็ช่วยให้ทำให้เรานอนหลับได้อีกด้วยนะครับ บอกเลยครับว่ารอบนี้มีแต่อัญมณีสีสวยๆมาให้เราดูอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แล้วก็รอบนี้ผมก็จัดแต่เม็ดใหญ่ๆมาให้ดูกันก่อนนะครับ รอบนี้ก็ถ้าเกิดว่าทำเป็นเครื่องประดับนะครับ ก็อาจจะต้องทำเป็นจี้นะครับ ก็จะกำลังสวยนะครับ เป็นจี้เป็นสร้อยคอก็กำลังสวย จะเป็นแหวนก็ได้นะครับ ก็ไม่ติดนะครับ ก็เม็ดใหญ่ๆกันเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหานะครับ รอบนี้นะครับ ก็จะเป็นอัญมณีสีม่วงกันก่อนนะครับ อ่า เม็ดนี้นะครับ น้ำหนักอย่างที่ผมบอกไป สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กะรัตนะครับ รหัสก็คือ เอ เอ็ม สี่สี่หก นะครับ เอ เอ็ม สี่สี่หก นะครับ ก็อันนี้นะครับ ปกตินะครับ อ่า ไม่ได้มีปกติ วันนี้ราคาครับ ราคานะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าถึงจะเม็ดใหญ่แต่ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ เม็ดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้มีตระกูลควอตนะครับ ก็จะไม่ได้มีราคาที่สูงมากนะครับ เม็ดที่หนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ใครสนใจนะครับ ก็สามารถแคปรูปและติดต่อมาได้เลยนะครับ เม็ดที่หนึ่ง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ไปดูเม็ดต่อมากันบ้างนะครับ เม็ดต่อมาจากไข่แล้วก็ไปดูทรงหัวใจกันบ้างแบบนี้นะครับ อ่า อเมทิสนะครับ ก็มีการเจียระไนหลายรูปทรงมากเลยนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรูปของอเมทิสที่เป็นรูปทรงหัวใจนะครับ เม็ดนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบคูณสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรครับ ยี่สิบคูณสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เราไปดูขนาดของจริงกันดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ผมก็จะพยายามคีบให้ทุกคนดูนะครับ ขนาดเขาก็จะใหญ่ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆเต็มๆรอบนี้นะครับ ผมก็จะจัดแต่เม็ดใหญ่ๆมาให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ ด้านสูงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านสูงสูงอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ด้านกว้างนะครับ ยี่สิบคูณสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ทรงหัวใจนะครับ ก็เป็นลักษณะของความรักนะครับ ความสวยงามนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทรงที่มีทรงยอดนิยมนะครับ แนะนำในการเก็บรักษาได้อย่างเป็นดีทีดีทีเดียวเลย น้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดหก กะรัตนะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดหก กะรัตนะครับ เขาก็จะมีความสวยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะที่ผมวันนี้จัดไฟนะครับ ก็จะเม็ดก็จะสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ จริงๆเม็ดก็จะสีเข้มกว่านี้อีกมาอีกนิดนึงนะครับ เม็ดนี้นะครับ ราคากันเบาๆนะครับ เม็ดนี้อยู่แค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ผมบอกได้เลยคำเดียวว่า อเมทิสนะครับ ราคาน่ารักทุกชิ้นเลยนะครับ ใครสนใจอยากเก็บไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าบางคนเก็บติดตัวไว้นะครับ ก็นำมาซึ่งแบบเขาเรียกว่าการเงินมั่งคั่งนะครับ พกพาไปไหนก็จะเรียกทรัพย์ช่วยดูดทรัพย์ให้กับผู้ที่พกพานะครับ ผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับ อ่ะ ใครสนใจเม็ดนี้นะครับ สวยๆเม็ดนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็สามารถติดต่ออีกได้เลยนะครับ เม็ดต่อมานะครับ เม็ดต่อมาเราก็มาดูเม็ดนี้กันบ้างนะครับ เอ เอ็ม สี่สี่แปด เอ เอ็ม สี่สี่แปด อ๋อ นิดนึงนะครับ เม็ดที่แล้วหัวใจนะครับ เอ เอ็ม สี่สี่เจ็ด นะครับ อ่ะ เม็ดนี้ เอ เอ็ม สี่สี่แปด นะครับ เป็น อเมทิสต์ นะครับ ถ้าเรามองด้านนี้เขาก็จะเป็นทรงเขาเรียกว่าเพนตากอนนะครับ เพนตากอนหรือว่าทรงห้าเหลี่ยมนะครับ อัญมณีประมาณหนึ่งนี้ครับ มีความสวยงามนะครับ ทรงห้าเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเรามองด้านนี้ครับ เราจะนึกถึงอะไรครับ เป็นทรงซูเปอร์แมนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของซูเปอร์แมนแบบนี้เลยนะครับ มีความแปลกตาความสวยหรือว่าเป็นลักษณะของคล้ายๆกับรูปเพชรแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ความยาวนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร สูง สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านกว้างก็คือ สิบเอ็ด นะครับ ด้านสูงนะครับ สูง สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ อัญมณีประเภทนี้ผมก็คีบไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอถือให้ดูง่ายกว่าแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าให้เห็นกันชัดๆนะครับ เขาจะมีความใสความสวยนะครับ เห็นไหมครับว่าประกายระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับ เขาเล่นไฟมากเลยทีเดียวและอัญมณีมีความสะอาดมากทีเดียวนะครับ อเมทิสที่ผมคัดมารอบนี้มีแต่ความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรคูณสิบแปดนะครับ สูง สูงด้านสูงนะครับ ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือหรือพูดง่ายๆครับ สองจุดห้า เซนคูณสอง เซนประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเพชรนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักเพชรครับ น้ำหนักอัญมณีนะครับ เม็ดนี้นะครับ น้ำหนักตัวอเมทิสเม็ดนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สอง กะรัตนะครับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์สอง กะรัตนะครับ อัญมณีสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าผมบอกว่าเป็นทรงประมาณคล้ายๆรูปเพชรด้านข้างก็กำลังสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับอัญมณีเม็ดนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เขาเรียกว่าเก็บไว้นะครับ ก็เป็นสิริมงคลนะครับ สำหรับผู้มีไว้ในครอบครองนะครับ ช่วยเรียกทรัพย์ได้อีกเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เม็ดนี้ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผมบอกได้เลยว่าสวยราคาดีด้วยทีเดียวเลยนะครับ ต่อมา ต่อมาเราไปดู หยดน้ำกันบ้างนะครับ หยดน้ำกันบ้างนะครับ อเมทิสเม็ดนี้นะครับ ทรงหยดน้ำนะครับ ทรงหยดน้ำอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับขนาดทำจี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะว่าลักษณะทรงหยดน้ำเนี่ยเขาก็จะเทลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมาะกับการทำเป็นจี้เนี่ยกำลังสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เม็ดนี้นะครับยาวลงมาหน่อยครับ ขนาด ยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ คูณ สิบสี่มิลลิเมตรแบบนี้นะครับ ก็เม็ดนี้ก็จะมีความสวยงามเก๋นะครับ เก๋ อ่า เม็ดนี้ผมคีบได้ นี่ครับผม เขาก็จะมีความยาวๆสวยๆแบบนี้นะครับ เม็ดนี้เบาๆหน่อยนะครับ เม็ดนี้น้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสี่ กะรัตนะครับ สิบสามจุดเก้าสี่ กะรัตนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเม็ดที่มีความเจียระไนสวยงามสมบูรณ์มากนะครับ ผมขยับให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประกายไฟของอัญมณีแบบนี้นะครับ มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นขี้ฝุ่นนะครับ จริงๆเนื้อในนะครับ ก็จะมีความสะอาดมากเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าผมส่องนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับ เม็ดนี้ ส สิบสามจุดเก้าสี่ กะรัตนะครับ สิบสามจุดเก้าสี่ กะรัตนะครับ ผมบอกได้เลยว่าฟังราคาแล้วจะตกใจ อ่า จริงๆนะครับ ผมก็ฟังแล้ว อุ้ย ราคาเท่านี้เองเหรอ เม็ดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทครับ สองพันแปดร้อย บาทครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ราคานี้จริงๆนะครับ ก็จัดให้ทุกๆท่านเลยนะครับ ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ได้อัญมณีพลอยเม็ดใหญ่ขนาดนี้นะครับ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่แม่เม็ดใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็สีแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ นี่ผมให้ดูถอยขนาดนี้ เห็นไหมครับ เม็ดใหญ่เต็มเต็มนิ้วกันไปเลยทีเดียวนะครับ สองพันแปดร้อย บาท คุ้มมากจริงๆ ผมบอกเลยนะครับ ว่ารอบนี้จัดมาให้ทุกๆเม็ดนะครับ ราคาดี ราคาสวยงามทุกๆเม็ดเลยนะครับ อ่า ใครสนใจอัญมณีบนเม็ดนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สวยมากทีเดียว ผมแนะนำอีกหนึ่งเม็ดเลยนะครับ และหลังๆเราก็จะมีเม็ดเข้มๆกันมาให้ดูบ้างนะครับ เมื่อกี้นะครับที่ผ่านมาก็จะเป็นอัญมณีที่แบบว่าเป็นอเมทิสต์สีแบบอ่อนลงมาหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาก็จะเป็นสีแบบกึ่งๆลาเวนเดอร์ สีม่วงอ่อนแบบจนถึงเม็ดกระสีกลางๆนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีแบบม่วงเข้มกันมาบ้างนะครับ สีม่วงเข้มแบบนี้นะครับ อเมทิสต์เม็ดนี้นะครับ รหัส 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 เอ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นะครับ เอ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวหยดน้ำนะครับ รหัส เอ เอ็ม สี่สี่ห้า นะครับ ผมก็ลืมอ่านเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคครับ เม็ดนี้นะครับ โอเวอร์ครับ เป็นทรงไข่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามห้า กะรัตนะครับ สิบเอ็ดจุดสามห้า กะรัตนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับอยู่ที่ สิบแปดคูณสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ สิบแปดคูณสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราอาจจะรู้สึกว่าเม็ดมาดูสีเข้มจังมันดำหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า พอตอนกล่องเนี่ยมันอาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดขึ้นมาดูนะครับ เราจะเห็นว่าเขาสีม่วงเข้มมากๆแบบนี้เลยนะครับ เขาจะสีเข้มๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวอัญมณีครับ เขาก็จะมีความสีเข้มม่วงเข้มแบบนี้ให้เห็นระยิบระยับแบบนี้เลยทีเดียว อ่า ผมให้ดูชัดๆแบบนี้นะครับ อ่า ประกายแบบนี้สวยแบบนี้นะครับ ม่วงเข้มๆแบบนี้ก็ต้องบอกว่าพวกพลอยหัวหัวนะครับ เขาก็จะมีสีเข้มแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งล็อตเนี่ยก็จะมีแบบนี้อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นพลอยที่เขาเรียกว่าพลอยแพงขึ้นมาละ เพราะว่าสีเขาถือว่าสีสวยมากกว่าอัญมณีเม็ดอื่นๆในล็อตเดียวกันแบบนี้นะครับ น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดสามห้ากะรัตนะครับ สิบเอ็ดจุดสามห้า กะรัตนะครับ เม็ดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทถ้วนๆแบบนี้นะครับ แต่เราต้องบอกว่าเราก็จัดให้ราคาดีๆสวยงามทุกๆเม็ดแบบนี้เลยนะครับ สี่พัน บาทถ้วนๆนะครับ ได้อัญมณีสวยๆแบบนี้ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าจัดแต่พลอยสวยทุกๆเม็ดแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า ให้เห็นกันจะใช้อีกสักรอบนะครับ สั่งซื้อทางไหนได้บ้างครับ ก็ทาง ไลน์ แอดนะครับ หรือโทรศัพท์เข้ามาเลยก็ได้นะครับ ไลน์ แอด แอด ilovegems เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าทางโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม แปด ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ เรามาดูเม็ดสุดท้ายกันบ้างนะครับ ขอจัดใหญ่ๆเม็ดสุดท้ายให้ดูอีกสักเม็ดหนึ่งนะครับ อเมทิสต์อีกเม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก กะรัตนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก กะรัตนะครับ ขนาดใหญ่เต็มๆมือแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ผมให้ดูขนาดชัดๆกันบ้าง เม็ดนี้ประคีบคีบไม่ไหวอีกเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเม็ดใหญ่มาก นี่เห็นไหมครับว่าเขาก็จะเป็นม่วงเข้มๆนะครับ ระยิบระยับแบบนี้นะครับ อ่า ให้หมุนทีละด้านอย่างนี้ตรึบเห็นไหมครับ ประกายระยิบระยับมากเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาสะท้อนกับแสงไฟและมีความสวยงามมากเลยทีเดียว ขนาดนะครับ ขนาดก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ คูณด้วย สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้านสูงนะครับ ด้านสูงของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง มิลลิเมตร เออ หนึ่ง เซนติเมตร หรือว่า สิบ มิลลิเมตรนะครับ อ่า ก็เป็นอัญมณีที่มีความสวยงามนะครับ ใครสนใจแบบที่พลอยเม็ดใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก กะรัตนะครับ เม็ดใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้นะครับ เม็ดสุดท้ายนะครับ เม็ดสุดท้ายใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้ราคาจัดไปกันไปนะครับที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับอัญมณีเม็ดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ผมจะจับยังไงดี อ่า ท่านี้แล้วกัน อ่า ครับผม ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สำหรับอัญมณีเม็ดสุดท้ายนี้แล้วนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับเม็ดสุดท้ายนะครับ เม็ดนี้นะครับ รหัสก็คือ เอ เอ็ม สี่สามเก้า นะครับ เอ เอ็ม สี่สามเก้า ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค รอบนี้นะครับ ผมก็จะจัดแต่ไซส์ใหญ่ๆกันมาให้ดูใช่ไหมครับ อ่า ก่อนจากกันเรามาดูกันอีกสักรอบนะครับ ว่ามีเม็ดไหนกันบ้างนะครับ ทรงไข่ ทรงไข่เรามีสามเม็ดนะครับ ที่ผมบอกกันไปนะครับ เห็นไหมครับ ทรงไข่เรามีสามเม็ด อันนี้อ่อนหน่อยนะครับ เม็ดนี้ เม็ดนี้อ่อนหน่อยนะครับ เม็ดนี้อยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับ เม็ดนี้ เม็ดนี้เข้มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าเม็ดเล็กลงมา เม็ดนี้อยู่ สี่พัน นะครับ และเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดนี้อยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อีกสามทรงนะครับ อีกสามทรงแฟนซีของเรานะครับ อ่า เหลี่ยมซูเปอร์แมนของเราครับ ห้าพัน บาทนะครับ เม็ดนี้หัวใจของเรานะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เม็ดนี้หยดน้ำครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ใครสนใจเม็ดไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามีแต่อัญมณีสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และเราก็จะมี ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะมีเม็ดเล็กลงมา แล้วก็มีอะไรคละๆกันไปนะครับ เพราะว่าต้องบอกได้เลยว่าอัญมณีเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายประเภทมากเลยนะครับ ใครสนใจพลอยถูกพลอยแพง เดี๋ยวดูให้หมดได้ทุกๆอย่างเลยนะครับ หรือว่าใครอยากดูพลอยประเภทสีไหนหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถพิมพ์บอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเอาพลอยมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ เพราะว่าพลอยมันมีเยอะมากทีเดียวนะครับอ่ะใครสนใจอันไหนก็สามารถติดตามกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้ใครสนใจติดต่อซื้อติดต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับรีวิวอัญมณีนะครับ เราจะมีกันทุกๆสัปดาห์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ